มาเด้อ กินข้าวต้มถ้วยใหญ่ค่ะ เกี๊ยมฉ่ายนะคะ หนึ่งถ้วย เห็ดหอม ทอดซีอิ๊วสามรสนะคะ ซ้ายขวากล้องสองอันนะคะ มื้อนี้หาหมู่กินข้าว อัดคลิปไปนำแล้วก็ถ่ายทอดสดไปนำนะคะ บ่ต้องเว้าหยังหลาย กินเลยค่ะ เดี๋ยวเวลามันไม่พอ ถ้วยเดียวพอเนาะ มันสิอิ่ม <laughs> ฮ้อนได้ใจ <laughs> นี่เด้อค่ะ เห็ดหอมสามรส เห็ดหอมสามรส เห็นบ่ สองกล้อง แซ่บ ฮ้อนโพด ฮ้อนโพด สวัสดีพี่น้องทางเฟซบุ๊ก <laughs> มาเลยจ้ะ ฟ้าวกินฟ้าวไปโรงเรียน ฮ้อน เห็ดหอมสามรส แซ่บแซ่บนะจ๊ะ คนบ่แม่นหยังนะคะ มันฮ้อน ยกบ่คักเนาะ มันยกใหม่ครับ สวยงามก็ เข้ากันอย่างดี คันสิใส่ถ้วยธรรมดา พี่น้องก็สิบ่เห็นข้าวต้มอีก ก็สิบ่ได้อรรถรสเนาะ เว้าถึงว่า ฮ้อน แซ่บ ได้อารมณ์ บ่ได้ทักทายผู้ใด <laughs> ค้างงุ่มนำถ้วยใหญ่อยู่ แซ่บแซ่บ มาเด้อพี่น้อง เกี๊ยมฉ่าย <laughs> กินเบิดถ้วย พี่น้องทางเฟซบุ๊กว่ากินเบิดถ้วย ง่วงนอนเด้อว่าซั่น คืออยู่ เป็นนางแบบอื้อๆ อาๆ หูซ้ายออกหูขวาเอาเนาะ เขาแบบ กรอบนอกนุ่มในค่ะ เห็ดหอม ลองทายเบิ่งว่าสิหมดบ่ถ้วยนี่ <laughs> น้ำลายไหล กินนำกันเด้อจ้าเด้อ ฮ้อนมือก็ฮ้อน <laughs> แซ่บแซ่บค่ะ กับเกี๊ยมฉ่ายก็แซ่บ กับเห็ดหอมก็แซ่บ ฝนตกค่ะ ฝนตกรินแหมะๆ อากาศแบบนี้ มันต้องซดข้าวต้ม ฮ้อน ถ้วยใหญ่ค่ะ ถ้วยน้อยมีอยู่ แต่ว่าพี่น้องก็จะไปเห็นถ้วยเขาเนาะ มันก็สิบ่ได้อรรถรสในการกินเนาะ ผู้เบิ่งก็ได้ ก็จะถืกใจผู้เบิ่งพร้อม เอียงกล้องเรื่องนิดนึง เทิงหนักเทิงฮ้อนมือ <laughs> แซ่บ กินข้าวอยู่บ้านเฮาไปกินกาแฟอยู่โรงเรียนเนาะ กาแฟฟรีโรงเรียนบ้าน ถ้วยเดียวเอาอยู่นะพี่น้องเนาะ มันมีให้รางวัลพี่น้องทางเฟซบุ๊กได้เบิ่งก่อนพี่น้องทางยูทูบ พี่น้องทางยูทูบจั่งเบิ่งเด้อ ไปโรงเรียนจั่งสิอัพคลิปให้ มาเด้อค่ะ แซ่บอีหลี ไม่เลี่ยน รสชาติพอดีพอดี แซ่บเวอร์ แซ่บซุอย่างเลย แม่น้อยกินหยังก็ได้ พ่อใหญ่ตีไพ่แปะๆ ถ่าแล้ว ถ่าขับไปส่ง ขับรถไปส่ง มา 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 มาเด้อ สำหรับคนที่เบื่ออาหาร เบื่อหมู เบื่อไก่ นี่เลย เห็ดหอมช่วยได้ แซ่บปานกินเนื้อละค่ะ เพราะว่าเขาทอดแล้วมันจะกรึบกรึบ โอ้ย ส่วง ส่วงวะ ไปเอากระดาษซื่อๆ นะคะ แซ่บค่ะ กล้องสองตัวนี้เสียงบ่ค่อยดี บ่สู้ iPad คันเอา iPad มาตั้งเนี่ย สิดังกึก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 โลด มันเป็นนำลำโพงนะคะ ลุยเป็นถาดๆ ไป เอาเค็มฉ่ายให้เบิดก่อนนะคะ หมดแล้วค่ะ มีแต่น้ำนะคะ อันนี้มีแต่น้ำ ลุยเป็นทีช็อตๆ ไป เทิงหนักถ้วยเทิงฮ้อน แซ่บหลาย มึงว่าถ้วยฮ้อนบ่ฮ้อน เอาวางลงใส่อันแนวฮองจานน่ะ จนว่ามันดึงขึ้นบ่ได้ มันติด เพราะมันร้อนมันดูดกันเนาะ กินไป บ่มีผู้ใดถามหยังแหน่บ่พี่น้อง ถามมันแหน่ ทางเฟซบุ๊ก เคลียร์ลงไปค่ะ รวมๆ ยกถ้วยเทื่อเดียวรวบโลด ถือว่าดูมันหยังนะคะ มันฮ้อน จะบอกเลยว่า เห็ดหอมอร่อยมาก ถ้วยเดียวเอาอยู่ ทั้งแดดทั้งฝน เอาลงไป 7.9 ฝนตกรินแล้ว แดดออกบาด ผอม ผอมลงบ่ แม่น้อยว่าบ่ได้ผอมดอกค่ะ เป็นเพราะว่ายา มันเฮ็ดให้หุ่นมันเฟิร์มเข้า ถามว่าผอม บ่ผอม เสื้อผ้ายังใส่โตเก่า ลางโตก็ยังใส่บ่ได้ ยังคับอยู่นะคะ กางเกงยังใส่ไซส์เดิม เสื้อผ้ายังใส่ไซส์เดิมอยู่ เป็นเพราะว่ายาที่กินไปเนี่ย มันจะเฮ็ดให้หุ่นเฮาเฟิร์ม เหมือนกับว่ามันไปรีดส่วนเกินในร่างกายเราออกด้วยนะ แต่แม่น้อยหยุดแล้วนะคะ ยาหมดแล้วนะคะ อันนี้ก็หมดแล้วนะคะ แต่ให้ดูว่ามีแต่น้ำ เก็บออกค่ะ หยุดยาแล้วนะคะ ไม่กินต่อแล้ว เพราะว่าถือว่าร่างกายโอเคแล้ว ที่ว่าโอเค เพราะว่าไวรัสตับก็ไปตรวจก็ผลก็ 90% แล้ว เหลือแค่ 10% ดังนั้น ก็เลยหยุด บ่กินต่อ เพราะสุขภาพเฮาดีแล้วหั้นนะ บ่กินให้มันเป็นแบบว่า บ่กินให้มันเยื้อหั้นนะ เวลาเฮาเป็น เฮาก็สิได้มากินใหม่ มันก็สิได้บ่ยากบ่ต้านยาเนาะ ผลที่ได้ก็คือสุขภาพดีขึ้น ไวรัสตับอักเสบก็ดีขึ้น เกือบจะหายแล้วนะคะ สุขภาพที่ได้มาก็คือความเฟิร์มของเนื้อหนังมังสา มันบ่หย่อน มันบ่คล้อย <coughs> ขออภัยค่ะ ขออภัยนะคะ แอบเนาะ กลับมาใหม่ สิหมดบ่พี่น้อง เอา สบาย คืออิ่มแล้ว กินหลายเท่าเดิม แซ่บ โอ้ย <laughs> ทั้งแซ่บทั้งอยากตายออก เหงื่อแตกความมากเด้อ เหงื่อหัวล้านแตก ขออภัยเด้อค่ะเด้อ ทั้งกินทั้งน้ำมูกน้ำตาไหล เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ไปเอาน้ำก่อน มา สาวสุดท้าย อิ่มเรียบร้อย <laughs> ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะคะ ด้วยรักจากใจจ้า รักนะจุ๊บจุ๊บ